ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาต่อกันที่ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ โดยจากคลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นฟังก์ชัน cosine และฟังก์ชัน sin นะคะสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน tangent นะคะ ฟังก์ชัน secant ฟังก์ชัน cosecant แล้วก็ฟังก์ชัน cotangent นะคะ ซึ่งฟังก์ชันแรกนะคะ ฟังก์ชัน tangent นะคะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าฟังก์ชัน tan นะคะ แล้วก็ฟังก์ชัน cotangent นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันสั้นๆว่า cot นะคะ แล้วก็อันถัดมาฟังก์ชัน secant นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันฟังก์ชัน sec นะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือฟังก์ชัน cosec นะคะ หรือชื่อเต็มๆก็คือฟังก์ชัน cosecant นะคะ ซึ่งทั้ง 4 ฟังก์ชันนี้นะคะ เราจะนิยามโดย อาศัยค่าฟังก์ชัน sin กับฟังก์ชัน cosine นะคะ โดยอันแรกฟังก์ชัน tan นะคะ tan ก็คือ sin ส่วน cos นะคะ แล้วก็เนื่องจากพอมันเป็นเศษส่วนนะคะ ดังนั้นก็มีข้อกำหนดว่า cos เซตาของเราเนี่ยต้องไม่เท่ากับ0นะคะ อันถัดมา cot นะคะ cot เนี่ยก็คือ cos ส่วน sin นะคะ cos ส่วน sin มี ว่า sin ก็ต้องไม่เป็น0นะคะ ถัดมาฟังก์ชัน sec กับ cosec นะคะ sec ก็คือ 1 ส่วน cos นะคะ แล้วก็ cosec ก็คือ 1 ส่วน sin นะคะ อย่าลืมว่าพอเป็นเศษส่วนนะคะ ฟังก์ชัน sec ก็คือค่า cos เซตาต้องไม่เป็น0นะคะ ส่วนฟังก์ชัน cosec เนี่ย sin เซตาก็ต้องไม่เป็น0นะคะ งั้นเดี๋ยวถัดมานะคะ เราก็จะมาดูค่าของจำนวนจริงเซตาบางจำนวนนะคะ ในฟังก์ชันตรีโกณมิติพวกนี้นะคะ ทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ งั้น นี้นะคะก็คือจะเป็นตารางแสดงค่าของฟังก์ชันตรีโกณนะคะ โดยที่เราดูเซตาระหว่าง 0 ถึงพายส่วน 2 นะคะ นั้นอันแรกนะคะ มา ทวนกันนิดนึงนะคะ เอาฟังก์ชัน cos กับฟังก์ชัน sin ก่อนละกันนะคะ cos 0 นะคะ cos 0 เป็นเท่าไหร่คะ cos 0 ก็คือ 1 เนาะ แล้วก็ cos พายส่วน 2 นะคะ เป็น 0 นี้ cos พายส่วน 3 นะคะ ก็คือ 1 ส่วน2 1ส่วน2นะคะ cos พายส่วน 4 ก็ root 2ส่วน2นะคะ แล้วก็ cos พายส่วน 6 นะคะ ก็คือ root 3ส่วน2นะคะ อันนี้ที่เราเรียนกันคราวที่แล้ว ถัดมาฟังก์ชัน sin นะคะ sin 0 เป็น 0 นะคะ sin พายส่วน 2 เป็น 1 sin พายส่วน 3 ก็จะเป็น root 3ส่วน2นะคะ ส่วน sin พายส่วน 4 ก็จะ root 2ส่วน 2 แล้วก็ sin พายส่วน 6 นะคะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2อ่ะนั้นเรามาดูของฟังก์ชัน tan นะคะ ครูเขียนไว้อันนี้ tan ของเรานะคะก็คือ sin ส่วน cos นะคะ ฟังก์ชัน tan คือ sin ส่วน cos ดังนั้นอันแรก tan 0นะคะ tan 0ก็จะเป็น tan 0ก็จะเป็นนะคะ0ส่วน1นะคะ ดังนั้นก็จะเป็น0 นะคะ ก็คือเอาอันนี้มานะคะ sin ส่วน cos ก็คือ 0 ส่วนด้วย 1 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 0 อันถัดมานะคะ tan ของพายส่วน 2 นะคะ เราจะมาดูตรงนี้ว่าได้เท่าไหร่ tan พายส่วน 2 ถ้าเราแทนค่าเนี่ยมันจะกลายเป็น 1 ส่วน 0 นะคะ ซึ่งห้ามอะไรคะ ตัวส่วน cos ห้ามเป็น 0 ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นไม่นิยาม นะคะ ถัดมา tan พายส่วน 3 นะคะ tan พายส่วน 3 มีค่าเท่าไหร่ sin ส่วน cos ก็ root 3ส่วน 2 ส่วนด้วย 1 ส่วน 2 นะคะ นั้นครูมาคำนวณค่าข้างๆนะคะ root 3ส่วน 2 ส่วนด้วย 1 ส่วน 2 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ root 3ส่วน 2 เอาส่วนกลับขึ้นมานะคะ ก็กลับเศษเป็นส่วน นั้นอันนี้ตัดก็จะมีค่าเท่ากับ root 3นะคะ งั้นอันนี้ก็จะเป็น root 3นะคะ ถัดมา tan พายส่วน 4 นะคะ tan พายส่วน 4 ก็แสดงว่าเป็น root 2ส่วน 2 หารด้วย root 2ส่วน 2 หารด้วยตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็น 1 นะคะ ถัดมา tan พายส่วน 6 นะคะ ก็เป็น 1 ส่วน 2 หารด้วย root 3ส่วน 2 นะคะ ก็จะเป็น 1 ส่วน 2 หารด้วย root 3ส่วน 2 นะคะ ก็จะเป็น 1 ส่วน 2 ตัวส่วนก็กลับขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเท่ากับอันนี้ตัดนะคะ เหลือ 1 ส่วน root 3นะคะ อันนี้ก็ 1 ส่วน root 3นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากให้ตัวส่วนไม่มี square root นะคะ ก็คูณ square root ข้างบนข้างล่างนะคะ อันนี้คูณกันก็ข้างบนได้ root 3ข้างล่าง root 3คูณ root 3ก็ได้ 3 นะคะ ก็ จะเป็นอันนี้ก็ได้ นะคะ ถัดมานะคะ ตัว cot เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ออกก่อน นะคะ cot เนี่ยก็จะเป็น sin ส่วนcos ส่วน sin นะคะ cos ส่วน sin งั้นเราก็มาดูค่านะคะ ดังนั้นตอนนี้ cos ส่วน sin ก็จะเป็นแถวนี้นะคะ หารด้วยแถวนี้นะคะ อันแรกมานะคะ cot 0นะคะ cot 0เนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นเหมือน1ส่วน0นะคะ ดังนั้นตัวส่วนเป็น0เราก็ไม่นิยาม นะคะ ถัดมาเป็นของพายส่วน2นะคะ พายส่วน2เป็น0ส่วน1นะคะ cot 0ส่วน1ก็ได้0นะคะ ถัดมาของพายส่วน3ก็1ส่วน2หารด้วย root 3ส่วน2นะคะ จะเห็นว่ามันก็จะเป็นไงคะ เท่ากับค่านี้นะคะ ก็จะเป็น root 3ส่วน3นะคะ แล้วก็ถัดมาของพายส่วน4นะคะ ตัวเดียวกันหารกันนะคะ ก็จะเป็น1นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ cot ของพายส่วน6ก็จะเป็น root 3ส่วน2หาร1ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็น root 3นะคะ ถัดมา sec นะคะ sec เซตาของเรา sec เซตาของเราเนี่ย sec ก็มีค่าเท่ากับอะไรคะ1ส่วน cos เซตานะคะ1ส่วน cos เซตานั้นเราก็มาดูบรรทัดนี้นะคะ ก็เป็น 1 ส่วนด้วยค่าพวกนี้นะคะ นั้นอันแรกนะคะ sec 0นะคะ sec 0ก็ได้1นะคะ ได้ 1 อันถัดมา sec พายส่วน 2 มันจะกลายเป็น 1 ส่วน 0 ดังนั้นไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่นิยาม อันถัดมานะคะ sec พายส่วน 3 นะคะ ก็เป็น 1 ส่วน 1 ส่วน 2 นะคะ ดังนั้นเป็น 1 ส่วน 1 ส่วน 2 นะคะ หาค่าออกมาก็เป็น 1 คูณ 2 ส่วน 1 ซึ่งเท่ากับ 2 นะคะ ดังนั้น sec พายส่วน 3 เนี่ยจะเท่ากับ 2 นะคะ ถัดมา sec พายส่วน 4 นะคะ ก็ดู 1 ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น 1 ส่วน root 2ส่วน 2 นะคะ ซึ่งก็คือ 1 คูณกับ 2 ส่วน root 2 นะคะ เท่ากับ 2 ส่วน root 2 เหมือนเดิม ถ้าไม่อยากให้ติด root ข้างล่างนะคะ ก็คูณ square root นะคะ ก็จะเป็น 2 square root 2 ส่วน 2 อันนี้ตัดกันนะคะ ก็จะเท่ากับ square root 2 อันนี้ก็จะได้เป็น square root 2 นะคะ ถัดมา sec พายส่วน 6 นะคะ ก็ดูตัวนี้ 1 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน root 3ส่วน 2 ก็เป็น 2 ส่วน root 3 เนาะ แล้วก็คูณ root 3 ทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น2 root 3ส่วน 3 นะคะ ก็ได้อันนี้มา เราก็จะได้ค่าของฟังก์ชัน sec เซตานะ ค่าต่างๆนะคะ ถัดมา cosec นะคะ cosec ครูลบตัวนี้ก่อน cosec ของเราก็จะเป็นอะไรคะ 1 ส่วน sin เซตานะคะ นั้นก็เราก็จะดูค่า 1 ส่วนพวกบรรทัดนี้นะคะ นั้นอันแรก 1 ส่วน 0 นะคะ ก็ไม่นิยามนะคะ อันถัดมาก็จะเป็นครูไฮไลท์นิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะเอาส่วนอันนี้นะคะ อันถัดมาก็เป็น 1 ส่วน 1 นะคะ ดังนั้นก็ได้ 1 ถัดมาของพายส่วน 3 ก็จะเป็น 1 ส่วน root 3ส่วน 2 นะคะ 1 ส่วน root 3ส่วน 2 เมื่อกี้เราคิดแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ถัดมา 1 ส่วน root 2ส่วน 2 นะคะ ก็คือเป็น root 2นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ 1 ส่วน 1 ส่วน 2 นะคะ ก็จะเป็น 2 นะคะ ของพายส่วน 6 งั้นตอนนี้เราก็ได้ค่าของฟังก์ชันตรีโกณนะคะ ของ tan cot sec แล้วก็ cosec ของพวกพายส่วน 3 พายส่วน 4 พายส่วน 6 นะคะ โดยจริงๆแล้วเนี่ย เราก็เป็นไงคะ จริงๆก็คือจำแค่ของ cos ของ sin นะคะ เราก็จำสูตรพวกนี้ไว้นะคะ เราก็จะคำนวณค่า tan ค่า cot ค่า sec แล้วก็ cosec ได้หมดนะคะ ลองมาดูตัวอย่าง นะคะ จงหาค่าของ ข้อแรกนะคะ ลองหา tan pi ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ tan ของเราก็คืออะไรคะ sin pi ส่วน cos pi นะคะ tan ก็คือ sin ส่วน cos ก็แทนที่ pi ก็แทนที่ sin pi ส่วน cos pi sin pi ก็มีค่าเท่าไหร่คะ sin pi เป็น0เนาะ ส่วน cos pi เป็นเท่าไหร่คะ ลบ1นะคะ 0ส่วนลบ1ก็ได้0นะคะ เนี่ยครูเพิ่มหน้า ถัดมาข้อ2นะคะ sec pi บ้างนะคะ sec pi sec ของเราก็คืออะไรคะ1ส่วน cos นะคะ ดังนั้น sec pi ก็จะเป็น cos pi ซึ่งก็จะเป็น1ส่วนลบ1นะคะ ก็เท่ากับลบ1ถัดมาข้อ3นะคะ ข้อ3ดู cosec ของ5พายส่วน2นะคะ มีค่าเท่าไหร่ cosec ของเราคือ1ส่วน sin นะคะ ดังนั้นก็เป็น1ส่วน sin 5พายส่วน2นะคะ ดังนั้นเราก็มาคำนวณว่า5พายส่วน2คือเท่าไหร่นะคะ คราวนี้5พายส่วน2มันก็คือ2พายบวกพายส่วน2นะคะ แล้วก็ sin 2พายบวกพายส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ sin พายส่วน2นะคะ ซึ่ง sin พายส่วน2ก็มีค่าเท่ากับ1นะคะ ดังนั้น1ส่วน1ก็ได้เป็น1นะคะ ถัดมานะคะ ลองมาดู cot บ้างนะคะ cot ของ5พายส่วน2นะคะ cot ก็คืออะไรคะ cos ส่วน sin อ๋อครูไม่เขียนเซตาเนาะ ก็จะเป็น cot ของ5พาย cos ของ5พายส่วน2ส่วนด้วย sin ของ5พาย5พายส่วน2นะคะ cos 5พายส่วน2นะคะ ก็คืออะไรคะ cos ของ2พายบวกนะคะพายส่วน2นะคะ แล้วก็ sin 5พายส่วน2ก็คือ sin ของ2พายบวกพายส่วน2นะคะ cos 2พายบวกพายส่วน2ก็คืออะไรคะ cos พายส่วน2นะคะ แล้วก็ sin 2พายบวกพายส่วน2คือ sin พายส่วน2คราวนี้ cos พายส่วน2ได้0เนาะ แล้วก็ cos เขียนชัดๆ sin พายส่วน2ได้1นะคะ ส่วนส่วน1ก็ได้0นะคะ มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อ5 sin พายส่วน3นะคะ cos 5พายส่วน 6 นะคะ แล้วก็บวกกับ sin พายส่วน 4 4พายส่วน 3 ก็ได้ 4พายส่วน 3 นะคะ แล้วก็บวกคูณกับ cos ของพายส่วน 6 นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูทีละตัวนะคะ ตัวนี้ sin พายส่วน 3 นะคะ sin พายส่วน 3 ก็ได้เป็นอะไรคะ square root 3ส่วน 2 นะคะ แล้วก็ถัดมาก็มาดู cos 5พายส่วน 6 นะคะ คราวที่แล้วที่ครูบอกเนาะ เวลามันเป็นส่วน 6 นะคะ cos ของพวกพายส่วน 6 ก็คืออะไรคะ cos พายส่วน 6 มันได้เป็น root 3ส่วน 2 นะคะ แต่ว่า5พายส่วน 6 เนี่ย มันอยู่ในอะไร มันไม่ถึงพายเนาะ ดังนั้น แต่มันเกินพายส่วน 2 มานะคะ ดังนั้นมันอยู่ที่ quadrant 2 นั้นค่า cos ก็เป็นลบนะคะ ถัดมา sin 4พายส่วน 3 นะคะ 4พายตระกูลพายส่วน 3 นะคะ ของค่า sin ก็เป็นอะไรคะ root 3ส่วน 2 เนาะ คราวนี้4พายส่วน 3 เป็นไงคะ มันเกินพายมาแต่ไม่ถึง3พายส่วน 2 แสดงว่ามันอยู่ quadrant ที่ 3 นะคะ ค่า y ก็เป็นลบนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย cos ของพายส่วน 6 นะคะ cos ของพายส่วน 6 ก็เป็น root 3ส่วน 2 งั้นก็หาแทนค่ามานะคะ อันแรกก็จับตัวนี้คูณกันก่อนนะคะ ตัวนี้คูณกัน แล้วก็ตัวนี้คูณกัน ค่อยเอามาบวกกันนะคะ root 3คูณลบ root 3ก็ได้ลบ3นะคะ ส่วนข้างล่างคูณกันก็ได้4นะคะ บวกกับอันนี้ก็เป็นลบของ3ส่วน4เหมือนกัน ลบ3บวกลบ3ก็เป็นลบ6ส่วน4นะคะ ตัดกันนะคะ อันนี้เอา2ตัดเหลือ3เหลือ2ก็ลบ3ส่วน2นะคะ โอเค นั้นก็อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณค่านะคะ เมื่อเรารู้ค่าเซตาต่างๆนะคะ อย่าลืมว่าพวกฟังก์ชัน tan sec cot นะคะ หรือว่า cosec เนี่ย ก็เราหาค่าได้จากใช้จากฟังก์ชัน sin กับ cosine นะคะ ก็คืออะไร tan เท่ากับ sin ส่วน cos นะคะ cot เท่ากับ cos ส่วน sin นะคะ sec เท่ากับ 1 ส่วน cos แล้วก็ cosec เท่ากับ 1 ส่วน sin นะคะ นี้เรามาดูก่อนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูรูปกราฟของฟังก์ชัน cos กับฟังก์ชัน sin นิดหนึ่งละกันนะคะ อันนี้ครูวาดรูปให้ดูเลยละกันนะคะโดยปกติเนี่ยเวลาเราแทนไอ้กราฟแกน x แกน y นะคะ พวกทุกทีก็จะแทนตัวเลข 0 1 2 3 อะไรอย่างนี้ไปนะคะ แต่ว่าฟังก์ชัน sin กับ cos เนี่ยจะเห็นว่าค่าตอนที่เราหาเนี่ยเราจะหาพวกที่อะไรคะ 0 พาย พายส่วน2 พายส่วน6 พายส่วน3 อะไรพวกนี้นะคะ ดังนั้นแทนก็แทนที่ตรงนั้นเอานะคะ ดังนั้นครูเอาแทนที่มีพายส่วน2อุ๊ย พายส่วน2นะคะ แล้วก็พายนะคะ แล้วก็3พายส่วน2นะคะ ก็2พาย สมมุติเอาเพิ่มมาอีกอันนึงนะคะ2พายก็จะเป็น5พายส่วน2สมมุติอันนี้5พาย6พายก็จะเป็นตรงนี้เป็น3พายประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นลบพายส่วน2นะคะ ลบพายนะคะ เพราะว่าค่า cos กับค่า sin เนาะ เรารู้ว่ามันอยู่ระหว่างอะไรคะ1กับลบ1นะคะ งั้นเอาไว้ตรงนี้ อันนี้คือ1 แล้วก็ตรงนี้คือลบ1นะคะ นั้นมาเริ่มกันที่ฟังก์ชัน cos ก่อนนะคะ cos 0เนี่ยเป็นอะไรคะ cos 0เป็น1นะคะ งั้นก็ใส่จุดตรงนี้1 cos พายส่วน2เป็น0นะคะ cos พายเป็นลบ1นะคะ พอ cos ของ3พายส่วน2ก็จะเป็น0 cos 2พายก็จะเป็น1นะคะ cos 5พายส่วน2ก็จะเป็น0นะคะ แล้วก็ cos 3พายก็จะเป็นลบ1นะคะ แล้วก็ทางฝ่ายของลบพายส่วน2นะคะ เรารู้ว่า cos ลบพาย cos ลบเนี่ยเท่ากับ cos เฉยๆนะคะ ดังนั้นพายส่วน2ก็จะเป็น0 ส่วน cos ลบพายก็จะเท่ากับ cos พาย ดังนั้นก็จะเป็นลบ1นะคะ อันนี้ของ cos นะคะ รูปมันก็จะประมาณอย่างนี้นะคะ โค้งๆนิดนึงนี่นะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชัน cos นะคะ กราฟของ cos อันนี้ครูเขียน cos fx เท่ากับ cos theta นะคะ นี้มาวาดของฟังก์ชัน sin บ้างนะคะ ครูเปลี่ยนเป็นสีแดง ฟังก์ชัน sin ที่จุด0 sin 0เป็น0นะคะ sin พายส่วน2เนี่ยเป็น1นะคะ sin พายเป็น0 sin 3พายส่วน2เป็นลบ1นะคะ sin 2พายเป็น0 sin 5พายส่วน2ก็จะกลายเป็น1นะคะ พอ sin 3พายก็จะกลับมาเป็น0นะคะ พอมาของ ทางฝั่งลบบ้างนะคะ sin ลบเนี่ยมันเท่ากับลบ sin นะคะ ดังนั้นอันแรก sin ของลบพายส่วน2ก็จะเป็นลบของ sin พายส่วน2ซึ่ง sin พายส่วน2เท่ากับ1เนาะลบ1ก็ได้ลบ1นะคะ ก็จะแบบนี้ แล้วก็ sin พายก็จะเป็น0นะคะ นั้นรูปก็จะประมาณนี้ นะคะ สีแดงก็คือ fx เท่ากับ sin เซตา นะคะ นั้นก็สำหรับกราฟก็ให้ดูเฉพาะของ sin ฟังก์ชัน sin กับฟังก์ชัน cos นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น เอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณนะคะ บางอันที่เราอาจจะได้เจอบ่อยๆนะคะ อันแรกนะคะก็คือ sin กำลัง2เซตาบวก cos กำลัง2เซตานะคะ จะมีค่าเท่ากับ1นะคะ อันที่2ถ้า1บวก tan กำลัง2เซตานะคะ จะมีค่าเท่ากับ sec กำลัง2เซตานะคะ อันที่3 1บวก cot กำลัง2เซตานะคะ จะมีค่าเท่ากับ cosec นะคะ cosec กำลัง2เซตานะคะ ก็อันที่4 <coughs> cos กำลัง2เซตานะคะ จะมีค่าเท่ากับ1บวก cos ของ2เซตานะคะ ส่วนด้วย2นะคะ อันถัดมานะคะ ข้อ5 ก็จะเป็น sin กำลัง2เซตานะคะ จะมีค่าเท่ากับ1ลบ cos 2เซตานะคะ ส่วน2นะคะ ถัดมาข้อ6นะคะ ข้อ6ก็จะเป็น2 sin A cos B นะคะ จะมีค่าเท่ากับ sin A บวก B นะคะ บวกกับ sin A ลบ B นะคะ แล้วก็7นะคะ2 cos A sin B นะคะ มีค่าเท่ากับ sin A บวก B นะคะ ลบ sin A ลบ B นะคะ ข้อที่8นะคะ ก็จะเป็น2 cos A cos B นะคะ จะมีค่าเท่ากับ cos A บวก B นะคะ บวก cos A ลบ B นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ2 sin A sin B นะคะ จะมีค่าเท่ากับ cos ของ A ลบ B นะคะ ลบ cos ของ A บวก B นะคะ ตามนี้นะคะ ค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่ 40 กับ 41 นะคะ โอเค แบบฝึกหัดที่ 40 นะคะ ให้หาฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ เมื่อกำหนดเซตาดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือหา sin cos tan cot sec แล้วก็ cosec นะคะ ตัวนี้ครูใช้เขียน csc นะคะ ก็คือ cosec เซตานะคะ งั้นก็เราหา sin กับ cos ก่อนนะคะ นั้น sin 3พายนะคะก็เป็น0นะคะ sin 4พายส่วน3นะคะ ก็อันนี้จะเป็นลบรูท3ส่วน2นะคะsin 3พายส่วน4นะคะอันนี้จะเป็นรูท2ส่วน2นะคะแล้วก็ sin 5พายส่วน6นะคะ1ส่วน2แล้วก็ sin 7พายส่วน2เป็นลบ1นะคะ ส่วน cos 3พายก็จะเป็นลบ1นะคะ4พายส่วน3ก็จะเป็นลบ1ส่วน2 cos 3พายส่วน4นะคะลบรูท2ส่วน2แล้วก็ cos 5พายส่วน6ก็ลบรูท3ส่วน2นะคะแล้วก็อันนี้เป็น0นะคะของ sin กับของ cos ครูไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเราทำแบบฝึกหัดไปเมื่อคราวที่แล้วแล้วนะคะอ่ะอันนี้ของ tan บ้างนะคะ tan ก็คืออะไรคะ tan คือ sin ส่วน cos นะคะดังนั้น tan คือ sin ส่วน cos ก็เอา อันนี้นะคะหารด้วยตัวนี้พอดีนะคะดังนั้นอันแรก tan 3พายก็เป็น0นะคะได้เป็น0ถัดมา รูท3ส่วน2หารลบรูท3ส่วน2หารด้วยลบ1ส่วน2นะคะครูมาทดข้างๆเนาะ รูท3ส่วน2หารด้วยลบ1ส่วน2นะคะลบกับลบมันตัดกันไปเนาะ อันนี้ตัดไปดังนั้นก็เป็นรูท3ส่วน2นะคะคูณด้วย2ส่วน1นะคะตัด2ก็เหลือรูท3งั้นอันนี้ได้รูท3นะคะถัดมาตัวนี้ตัวเดียวกันนะคะต่างกันเครื่องหมายก็ตอบลบ1นะคะ อันถัดมาเป็น1ส่วน2นะคะหารด้วยลบรูท3ส่วน2นะคะดังนั้นก็เป็น1ส่วน2อันนี้ก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ มีลบด้วยนะคะงั้นครูเอาใส่ลบข้างหน้านี้เนาะงั้นตัดนะคะก็เป็นลบ1ส่วนรูท3ส่วนอันนี้นะคะจะเห็นอันสุดท้ายอันนี้จะเป็นลบ1ส่วน0นะคะงั้นห้ามเป็น0ก็อันนี้ไม่นิยาม นะคะ ถัดมา cot นะคะ cot ก็จะเป็นอะไรคะ cos ส่วน sin นะคะส่วนข้างบนดังนั้นก็นี้ก็มาเขียน cot ก็คือ cos ส่วน sin นะคะนั้นอันแรกลบ1ส่วน0ก็เป็นไงคะไม่นิยาม นะคะถัดมาลบ1ส่วน2ส่วนรูท3ส่วน2นะคะ ครูลบตรงนี้นิดนึง ถัดมาก็จะเป็น ลบ1ส่วน2นะคะหารด้วยลบรูท3ส่วน2ลบหารลบเป็นบวกไปนะคะดังนั้นเหลือ1ส่วน2คูณกับ2ส่วนรูท3นะคะ2ตัดนั้นได้1ส่วนรูท3 นะคะ ถัดมา ตัวเดียวกันนะคะงั้นก็มีแค่เครื่องหมายลบลบ1นะคะ ถัดมา1ส่วนลบ root 3ส่วน2นะคะ หารด้วย1ส่วน2นั้นอันนี้ก็จะเป็นลบ root 3ส่วน2คูณ2ส่วน1นะคะ ตัดก็เหลือลบ root 3นั่นก็ลบ root 3นะคะ ถัดมาของ7พายส่วน2นะคะ0ส่วนลบ1ก็ได้เป็น0นะคะ ตัวถัดมา sec เซตานะคะ sec ก็คือ1ส่วน cos นะคะ1ส่วน cos ก็เป็น1ส่วนบรรทัดนี้เนาะอันแรกก็1ส่วนลบ1นะคะ ก็ได้เป็นลบ1นะคะ ถัดมา1ส่วนลบ1ส่วน2นะคะ ก็ลบ2นะคะ1ส่วนตัวนี้นะคะ ลบ square root 2ส่วน2นะคะ ก็จะได้เป็นลบ2ส่วน square root 2นะคะ1ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลบ2ส่วน square root 3นะคะ ถัดมา1ส่วน0ก็เป็นไง ไม่นิยามนะคะ อันสุดท้าย cosec นะคะ cosec ก็คือ1ส่วน sin เซตา นะคะ นั้นพอ1ส่วน sin เนาะ ก็จะเป็นส่วนบรรทัดนี้นะคะอันแรกเป็นส่วน0ก็ไม่นิยาม นะคะ ถัดมา1ส่วนลบ square root 3ส่วน2ก็เป็นลบ2ส่วน square root 3นะคะ ถัดมา1ส่วน square root 2ส่วน2ก็เป็น2ส่วน square root 2นะคะ1ส่วน1ส่วน2ก็ได้2 1ส่วนลบ1ก็ได้ลบ1นะคะ ก็ตามนี้ แบบฝึกหัดที่ 41 นะคะ ให้หาค่าของตัวนี้นะคะเราก็มาดูทีละตัว sin 3พายส่วน2ก็ได้อะไรคะลบ1นะคะ tan พาย tan พายก็ได้เป็นอะไรคะ tan พายเมื่อกี้เรามีทำไปแล้วเนาะ ก็ tan คือ sin ส่วน cos นะคะ sin พายมันเป็น0นะอันนี้เป็น0 cos พายส่วน2ก็เป็น0นะคะดังนั้นอันนี้ก็ได้เป็นลบ1ถัดมา sin พายส่วน3นะคะ sin พายส่วน3ก็เป็น root 3ส่วน2นะคะ cos พายส่วน6ก็เป็น root 3ส่วน2นะคะ บวกกับ cos พายส่วน3นะคะ คือ1ส่วน2 sin พายส่วน6ก็1ส่วน2นะคะ ในนั้นแรกก็เป็น root 3คูณ root 3ได้3นะคะ ส่วน4บวกด้วย1ส่วน4นะคะ ดังนั้นก็เป็น4ส่วน4ซึ่งมีค่าเท่ากับ1อันถัดมานะคะ cos กำลัง2ของพายส่วน4นะคะ บวกกับ sin กำลัง2พายส่วน6อันนี้อาจจะเห็นว่ามันกำลัง2กับกำลัง2บวกกันได้1หรือเปล่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวเซตาเนี่ยเป็นคนละตัวนะคะนั้นเราก็หามา cos พายส่วน4ของเราเนี่ยคือ root 2ส่วน2นะคะ ก็ยกกำลัง2เนาะ cos กำลัง2ก็คือคูณกัน2ตัวนะคะ บวก sin พายส่วน6นะคะ sin พายส่วน6คือ1ส่วน2ก็ยกกำลัง2 root 2กำลัง2ก็ได้2นะคะ ส่วน4บวก1ส่วน4ก็เป็น3ส่วน4นะคะ โอเค ค่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ